คลิปนี้เจ๊ขอมาเปิดกรุรองพื้นแล้วก็ cushion ที่เจ๊ใช้มาในรอบ สี่ห้า เดือนนี้ ผิวแห้งแต่งหน้าติดยาก อันไหนใช้แล้วเจ๋งบ้างแม่ตามมาดูจ้าเบอร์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 เขา เขาให้งานผิว
เฮ้ยไปซะแล้วว่า
ผิว สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ ทุกคนคะคลิปนี้มันก็จะเป็นคลิปการรีวิวรวมอีกแล้วช่วงนี้ก็จะมีการรีวิวรวมเยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไม่ใช่รวยแต่เพราะของในกรุนั้นเต็มแล้วนะคะดิฉันก็มีความแบบเออมันต้องได้ประโยชน์อะไรบ้างก็เลยจัดทำรีวิวรวมมาให้ดูกันเยอะขึ้นนะจ๊ะแต่บางอันก็ไม่ได้เต็มหรอกบางอันคือแบบอยากรู้อยากเห็นเขาเรียกว่ารับบทเผือกก็เลยควักเงินในกระเป๋าของพี่ตั้มไปซื้อ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปของรองพื้นแล้วก็ cushion หลายคนอาจจะได้ดูคลิปรองพื้นรวมของเจ๊ไปแล้วเจ๊จะไม่ขอพูดถึงตัวที่เคยรีวิวไปแล้วนะจ๊ะจะมีตัวใหม่เท่านั้นนะจ๊ะเริ่มที่ตัวแรกเลย เข้าโผล่มาตัวแรกเลยสำหรับรองพื้นซองของเจ้านางนะคะ Radiant Skin Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่แบบโอ้โหตอนแรกที่เจ๊เห็นเนี่ยเจ๊คิดเลยว่ารองพื้นซองมาเนี่ยต้อง matte มากแม่แน่นอนนะคะก็คือพอลงบนผิวเจ๊ไม่น่าจะสวยแน่ๆเลยแต่พอดูคำข้างหน้าที่เขาบอกว่า Hydra Essence ตรงนี้นะจ๊ะก็เลยอ่ะมันน่าลองเว้ยแล้วเจ๊ก็เคยทำ test เป็น test เดี่ยวด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปเต็มๆอ่ะไปดูกันได้นะจ๊ะแต่ในส่วนของการปาดให้ดูลองให้ดูในคลิปนี้นะบอกเลยว่ารองพื้นเจ้านางตัวนี้ความปกปิดเนี่ยคือปานกลางถึงมากนะจ๊ะเนื้อเกลี่ยง่ายให้ look ธรรมชาติเลยอะแบบ semi matte ก็คือ matte นั่นแหละแต่ว่ายังไม่ใจร้ายกับคนผิวแห้งมากนักมีความเล่นแสงอยู่นะคะเบลอรูขุมขนได้ดีและที่สำคัญราคาน่ารักจ้ะตัวนี้เอาไป แปดจุดห้า เต็มสิบนะจ๊ะตัวที่สองศรีจันทร์หลอดแดงเฮ้ยไม่มาไม่ได้ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นรองพื้นที่คนเขาพูดถึงกันมากในเรื่องของ full coverage ก็คือแบบหนูตายบนหน้าสามารถปิดได้อย่างนี้มันก็ต้องลองเหรอแม่ละแม่จริงๆเจไม่ได้ซื้อเองอันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะแล้วเห็นเขาลองกันก็เลยเออลองรีวิวดูซึ่งจริงๆเนื้อของเขาเนี่ยเป็นเนื้อที่ปิดได้ทุกสิ่งอย่างบนหน้าจริงๆไม่ว่าจะเป็นรอยสิวรอยฝ้ารอยกระคือแบบว่ามัน full coverage จริงๆทุกคนเนื้อตึบมากๆเช่นเดียวกันนะคะทุกคนคะตัวนี้ชื่อเต็มๆว่าศรีจันทร์ Super Coverage Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะจ๊ะเจ๊ใช้เบอร์ หนึ่งสี่ศูนย์ Honey นะจ๊ะทุกคนอันเนี้ยจะเป็นรองพื้นที่เนื้อเนี่ยค่อนข้างแน่นค่อนข้างตึบถูกใจใสแน่นเลยแต่ว่ายังเกลี่ยง่ายอยู่นะทุกคนถ้าเกิดว่าใช้ฟองน้ำในการช่วยเกลี่ยมันจะเซ็ตตัวค่อนข้างเร็วเหมือนกันเด้อเหมาะกับผิวมันมากเลยนะจ๊ะตัวเนี้ยเพราะว่ามันคุมมันดีสุดๆไปเลยแต่ผิวแห้งแบบเจ๊ใช้เนี่ยก็จะมีความแบบเออลงผิวแล้วผิวมันไม่ได้เล่นแสงอะไรเท่าไหร่เพราะว่าอันเนี้ยมันคุมมันนั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ้ะถ้ามีสิบเนี่ยสำหรับผิวแห้งแบบเจ๊เจ๊ก็เลยให้ เจ็ดจุดห้า แต่ถ้าเป็นผิวนั้นนะเจ๊ว่าต้องมีคนให้สิบชัวร์ตัวถัดมานะจ๊ะทุกคน โฟร์ ยู ทู ขอ Bare Skin หน่อยสิก้อย
แบร์
โฟร์ ยู ทู Bare แบบ โฟร์ ยู ทู Bare Skin เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง พี เอ สามบวกกันทุกคนสาธุขอให้ได้ผัวแขก ตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นที่เจ๊อะได้มานานแล้ว แต่มันเก็บอยู่ตรงไหนสักที่ก็ไม่รู้ว่ะแล้วเจ๊เพิ่งไปเจอมาเมื่อเช้า ฉันมีตัวนี้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาลองดูแล้วแบบเฮ้ยมันก็โอเคนะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยความปกปิดน้อยนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดบิวเพิ่มก็ได้การปกปิดที่เพิ่มขึ้น เนื้อเนี่ยบางเบามากนะทุกคนเกลี่ยง่าย ให้ลุคที่มีความฉ่ำแล้วก็เล่นแสงนะจ๊ะแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบ glow นะคะมาดามเม้าท์ว่าฉ่ำ glow แต่ก็ไม่ได้มาก เจ๊ให้คะแนนที่เจ็ดเต็มสิบจ้า แบรนด์ที่สี่ JOVINA จ้าสำหรับ JOVINA ปีนี้เป็นปีที่แบบโอ้ cushion เขาโปรโมทหนักมากนะคะ แล้วเจ๊ก็มีโอกาสได้รีวิวด้วยนะคะ รีวิวเต็มที่ตรงนี้สามารถไปดูกันได้นะคะ เจ๊รีวิวไว้ให้ทั้งสองสภาพผิวเลย JOVINA เนี่ยก็จะเป็น cushion อีกตัวหนึ่งที่เจ๊บอกได้เลยว่ามีให้เลือกหลายเฉดสีมากสำหรับคนที่กังวลว่าเฮ้ย cushion มันจะต้องขาวไหมวะ ตัวนี้เนี่ยเจ๊ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขามีเฉดสีครอบคลุมเกือบทั้งหมดเลยนะจ๊ะทุกคนสำหรับ JOVINA ตัวนี้ปกปิดปานกลาง ถ้าเกิดบิวเพิ่มได้การปกปิดมากขึ้น ให้ลุค semi matte นะคะทุกคนก็คือให้ลุค matte นั่นแหละแต่ยังมีความเล่นแสงอยู่นะคะ เนื้อเกลี่ยง่ายให้ผิวที่ดูนวลเนียน ตัวนี้ถ้ามีสิบเนี่ยเจ๊ให้แปดเลย ถือว่าเป็น cushion ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของสีนะจ๊ะ แต่ในเรื่องของความบางเบาเนี่ยก็คือยังไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ อันนี้มันเน้นปกปิดมากกว่านะจ๊ะ แบรนด์ที่ห้า รัน Foundation จ้ะ รันออกตัวรองพื้นตัวใหม่ของเขาออกมา ซึ่งตัวนี้เจ๊พูดเลยว่าถูกใจสาวไทย เพราะว่าตัวนี้เป็นรองพื้นที่ปกปิดปานกลางถึงมากทุกคน แล้วเนื้อเนี่ยตึบมากตึบพอๆกับศรีจันทร์เลย แต่ว่ามีความฉ่ำนั่นเองนะคะทุกคน ถ้าเป็นผิวแห้งแบบเจ๊เจ๊จะรักตัวนี้มากกว่า เพราะว่ามันให้ความผิวเล่นแสงแล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่านั่นเองนะคะ มีสิบเจ๊ก็เลยให้ แปดจุดห้า จ้าใครที่ผิวแห้งแบบเจ๊เจ๊แนะนำนะตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยจ้า โดยเฉพาะคนที่มีฝ้าและกระนั่นเองจ้ะ ตัวที่หก TARTE Shape Tape Cloud Coverage นะคะทุกคน TARTE ตัวนี้เจ๊เพิ่งได้ลองเลยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว แล้วบอกเลยว่าเป็นรองพื้นที่มีเนื้อเออแปลกดี เนื้อเขาอะมันเหมือนเยลลี่อะอย่างเงี้ยคือพอปั๊มลงมาถ้าเป็นรองพื้นอื่นอะมันก็จะไหลเลยใช่ป่ะ อ๋อ มันเป็นเหมือนวิปครีม เวลาปั๊มออกมาแล้วอะเนื้อ texture มันเหมือนวิปครีมเลยทุกคน
ลองเป็นมูดมูด
อ่าใช่เนื้อมูส เออ เนื้อมูส เก่งมาก เนื้อมูสทุกคน มันก็เลยทำให้เวลาเกลี่ยเนี่ย เกลี่ยง่าย แล้วก็มีความช่วยเบลอร่องเหี่ยว ร่องเหี่ยว ได้เป็นอย่างดี ช่วยเบลอร่องรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดีเออ
เออริ้วรอยแห่งวัยว่าซ่าน
นั่นแหละค่ะ มันไม่ได้เป็นริ้วแล้วไง มันลึกกว่าริ้วแล้วตอนนี้ มันเป็นร่องลงไปแล้วไง
ว้า
น่าค่ะ
ว
ช่วยเบลอได้ดีเลยนะคะทุกคน เนื้อเนี่ยมีความสบายผิวมาก ปกปิดปานกลางนะคะ finish ของเขาเนี่ยเนื้อมันจะคล้ายๆผ้าซาตินน่ะทุกคน ก็คือมีความกำมะหยี่กำมะหยี่หน่อย มีความแบบฉ่ำๆหน่อย แต่ว่าไม่ได้แบบวาวจนมันนะคะ เกลี่ยง่ายให้ความฉ่ำแต่ไม่ถึงกับ glow นะคะ แล้วก็ให้ผิวสวยแล้วก็สบายผิวมากระหว่างวันนะฉะนั้นตัวนี้สำหรับผิวแห้งแบบเจ๊ให้ไปเลยแปดเต็มสิบจ้า แบรนด์ที่ เจ็ด นะคะ Yves Saint Laurent Marble Essence Compact ค่ะทุกคนอ่ะทุกคนคะ Yves Saint Laurent ตัวนี้นั้นเป็นตัวที่เจ๊ซื้อมาไม่เคยรีวิวเลย แต่ใช้จนอยากให้ดูสภาพของมันนะคะว่าซ้อมบุกซ้อมบันแค่ไหน
ผ่านมากี่สมรภูมิรบแล้วคะ
hit pan แล้วด้วยจ้าจ้าตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคน
<laughs>
Yves Saint Laurent ตัวนี้พูดเลยว่าสร้างมาเพื่อคนผิวแห้งโดยเฉพาะเลยนะทุกคน เพราะมันเป็นรองพื้นเนื้อครีมที่พอปาดลงผิวแล้วเนี่ย ผิวเล่นแสงดีมาก ผิว glow มากปกปิดปานกลางนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดบิวเพิ่มมาด้วยความปกปิดมากขึ้น ตัวเนื้อด้วยความที่เขาให้ตัวนี้มาด้วยเป็นตัวพัฟของเขาเนาะ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นตัวตะแกรงที่เกลี่ยเนื้อของครีม foundation ตัวนี้เกลี่ยให้มันเท่ากันแล้วค่อยมาลงผิวอ่ะ การลงผิวก็เลยง่ายขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าเราเจาะลงไปอย่างเงี้ย มันจะมาเป็นก้อนๆอย่างนี้ ฉะนั้นให้เกลี่ยตรงนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคน แล้วค่อยมาลง ลงลงลงผิวอย่างนี้ แล้วที่สำคัญคือแพ็กเกจเวอร์เบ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 อร์ ไม่มีอะไรมากเลย โดนตกเพราะตัวแพ็กเกจเลย แต่ว่ามันมีผลพลอยได้ตรงที่มันดีจริงๆด้วยนะคะทุกคนตัวนี้นะคะถ้ามีสิบเจให้เก้าไปเลย
สรรพคุณเลิศ
เพราะว่ามันดีจริงๆนะคะสำหรับผิวแห้งแต่งหน้าติดง่ายอย่างอีเจนะคะทุกคนเก้าไปเลยแม่จ๋า ตัวที่ แปด นะคะ Narasia Glow นะคะทุกคน ตัวนี้ชื่อเต็มๆว่า Nasia Glow Foundation Fountain นะคะทุกคนค่ะ ถึงจะปกปิดแค่ปานกลางนะจ๊ะ แต่พูดเลยว่าเป็นลูกรักของเจ๊โดยไม่ยากเลย เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ NARS ขายดีมากๆนะคะทุกคน เกลี่ยง่ายบางเบาสบายผิวนะจ๊ะทุกคนแล้วแต่งเนี่ยให้ลุคผิวงานผิวมากๆเลย ให้งานผิวธรรมชาติถึงแม้ว่าจะไม่ธรรมชาติตั้งแต่ลงรองพื้นแล้วก็ตามนะคะ แต่พอแต่งมาปุ๊บอุ๊ยผิวดีจังเลยค่ะลูกคุณหนูอย่างนั้นเลยนะทุกคนค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีสิบเจก็ให้เก้าเช่นเดียวกันจ้า แบรนด์ที่เก้า LANEIGE Neo Glow Foundation ค่ะ
เออ
ตัวนี้เคยทำรีวิวให้ดูแล้วเต็มๆที่นี่ไปดูกันได้นะจ๊ะ บอกเลยว่าทั้งรองพื้นทั้ง cushion ของ LANEIGE ตัวนี้เจใช้ทั้งคู่และดีทั้งคู่นะจ๊ะ มีความแตกต่างกันเล็กน้อย ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นสำหรับผิวแห้งนะคะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นฝาสีเขียวๆเขียวอ่อนเขียวมิ้นท์อ่ะ อันนั้นนะผิวมัน แต่ของเจ๊ผิวแห้งนะจ๊ะ ความปกปิดเนี่ยอยู่ที่ปานกลางถึงมากนะ เนื้อเกลี่ยง่าย ผิวมันสวยมากจริงๆอ่ะ ถ้ามีสิบตัวนี้ก็แน่นอนเอาไปจ้ะลูกจ๋าเก้าคะแนนนะจ๊ะ ไปเลยจ้า แบรนด์ที่ สิบ Sulwhasoo Perfecting Foundation จ้า อันนี้แบรนด์เกาหลีมาติดๆเลยอะเราต้องแบบร้องเพลงเกาหลีสักหนึ่งปะเพลงอะไรดีอะ
เอาแล้ว
เพลงอะไรดีวะ
เอาแล้ว
อ๋อเพลงนี้ไง มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูชอบใส่โกโกวาที่สุมีดา
ก็บอกว่าที่สุดมีดา
ไม่นึกถึงเกาหลีฉันได้ถีบเลย คนดูบอกว่างั้นขอถีบเลยได้ไหม ใจเย็นใจเย็นเอาฟังก่อนเอาฟังก่อนโซวาซูตัวนี้เป็นรองพื้นที่ทางแบรนด์ส่งมาให้ ฉะนั้นสีนั้นก็ ขาวยี่สิบห้า เอ็น อะคุณขาวมากนะคะ แต่ว่าเจ๊เนี่ยก็ชอบมากเช่นเดียวกันวิธีการใช้ของเจ๊เจ๊ก็จะใช้แบบว่าใช้ shading เฉดกรอบหน้าไปก่อนแล้วอันนี้ลงทีหลังมันก็จะมีความเออ blend เข้ากันพอดีนะคะ เป็นรองพื้นที่ปกปิดปานกลางบิวเพิ่มได้การปกปิดที่เพิ่มขึ้นนะจ๊ะเนื้อเนี่ยพูดเลยว่าเกลี่ยง่าย เบาสบายให้งานผิว
เฮ้ยไปซะแล้วว่ะ
ผิว เฮ้ยทำไมมันสวยขนาดนั้นผิวมันสวยมาก แต่ว่าเนื้อมันเป็นเนื้อฉ่ำนะ ฉ่ำ glow อะคือมันเหมาะกับผิวแห้งมาก แต่ว่าถ้าผิวมันอาจจะไม่ค่อยรักนางเท่าไหร่นะคะ แต่ผิวแห้งอย่างเจนั้น love นางมาก เอาไปเลยที่ เก้า เต็ม สิบ เช่นเดียวกันจ้า ผิว แบรนด์สุดท้ายค่ะทุกคน It Cosmetics จ้า It Cosmetics ตัวนี้นะ ชื่อเต็มว่า It Cosmetics Your Skin But Better Foundation Plus Skincare พูดเลยว่านี่คือหมามืดแบบมืดมากๆ เลยนะจ๊ะในการทำ test ของเจ๊เพราะว่าปกติแล้วเจ๊จะใช้รองพื้นแบบสลับไปมาตามความต้องการของลุคนั้นที่เจ๊แต่งนะจ๊ะทุกคนก็จะอันนู้นมั่งอันนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอใช้เทียบกัน สิบเอ็ด แบรนด์ภายในวันเดียวมันเห็นความแตกต่างแบบชัดมาก พูดเลยว่าเนื้อบางมาก แต่ความปกปิดโคตรสูง แต่เนื้อของรองพื้นอะบางแบบบางเฉียบมาก ดูธรรมชาติมากทุกคนแล้วมันเกลี่ยง่าย แล้วสีอะตอนที่เจ๊ใช้ตัวนี้ใช่ปะเจ๊ค่อนข้างผิวเข้มหน่อยเพราะว่าเดินทางมาหลายวัน พอมาใช้ตัวนี้คือแบบมันพอดีเป๊ะเลยทุกคนจนถึงวันนี้วันที่เจ๊แบบผิวไม่ได้เข้มถึงตอนนั้นอะผิวค่อนข้างมีความแบบอ่าเขาเรียกอะไรนะ light ลงมา เจ๊ก็ยังชอบตัวนี้อยู่ดีนะคะ เวลาใช้อาจจะต้องแบบว่าคอนซีลเลอร์ลงตรงกลางที่ผิวแบบสว่างๆหน่อยเงี้ยแต่ชอบมากๆเลยนะคะ เนื้อแบบเนื้อดีมากจริง ฉะนั้นตัวนี้เจ๊ให้คะแนนเลยที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เพราะว่าดีมากจริงๆนะคะทุกคนค่ะ ที่สำคัญเนื้อรองพื้นของเขาว่ามีส่วนผสมของสกินแคร์ด้วยนะคะ คนผิวแห้งอย่างเจ๊ที่ต้องการการบำรุงแล้วยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เอาไปเลยจ้ะแม่จ๋า เก้าจุดห้า เวอร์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  แล้วนั่นก็คือทั้งหมดของรองพื้นที่เจ๊ได้ใช้ใหม่ๆมานะคะ ประมาณสัก สี่ห้า เดือนนี้นะโอ้โหเยอะมากเลยนะ
สิบกว่าตัวแล้วอ่ะ
สิบกว่าตัวไปแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้คืออยากได้ Charlotte Tilbury กับ NARS ตัวใหม่อีกแล้วเด้อ เอาอีกแล้วเด้อ
สิบสามแล้วค่ะ
อยากได้ Tom Ford ด้วยเด้อตอนเนี้ย
สิบสี่แล้วค่ะ
เยอะมากเลยทุกคนอ่ะอยากให้เจ๊ซื้อตัวไหนอยากป้ายยาตัวไหนเจ๊อีกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ ไม่เฉพาะแค่ counter brand เท่านั้นนะคะ ของถูกและดีเจ๊ก็ชอบป้ายเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าเจ๊ก็เชื่อว่าถ้าเกิดเจ๊เอามาทำรีวิวเนี่ยหลายคนก็ต้องอยากดูแน่นอนนะจ๊ะแต่จะไม่ได้เจอกันเลยถ้าไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกันเข้าไว้ใน YouTube และโดยเฉพาะใน Facebook นะคะ ต้องกด follow เห็นโพสต์ก่อน ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเข้ามาเยี่ยมเยียนกันบ่อยๆจะได้เห็นหน้ากันนะคะอ่ะคลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีจ้า บาย.